ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ตอนนั้นจุฬามีนโยบายให้นักวิจัยเอางานวิจัยทำให้เป็นธุรกิจนะคะ เราก็เริ่มพัฒนาบริษัทสตาร์ทอัพตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ ซึ่งในช่วงหนึ่งปีแรกเนี่ยก็เป็นการ scale up จากงานวิจัยในห้องปฏิบัติการในอุตสาหกรรมนะคะ เราก็มีการพัฒนาโปรตีนวัคซีนตัวอื่นๆมาอยู่แล้ว พอโควิดมาปุ๊บเนี่ยเราก็เลยมีความพร้อมในการพัฒนาการผลิตอยู่แล้วค่ะ เรามีนวัตกรรมมีการทำวิจัยในเรื่องของการพัฒนายาแล้วก็วัคซีนโดยใช้พืชเป็นเป็นแหล่งผลิตอยู่แล้วนะคะ เรามีทีมวิจัยคือตัวเองเนี่ยทำวิจัยในเรื่องนี้มากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ตัวเองเป็นอาจารย์นะคะ สอนอยู่ในคณะเภสัชแล้วเราก็มีการสอนนิสิตนะคะทำวิจัยในเรื่องนี้มานานนะคะ พอถึงเวลาที่โควิดมาเราถึงสามารถเอางานวิจัยอันนี้ค่ะมาประยุกต์ในการพัฒนาวัคซีนโควิดได้ได้รวดเร็วค่ะ เราเป็นนักวิชาการทำมานานนะคะ เราเริ่มมาทำสตาร์ทอัพเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ตอนนั้นจุฬามีนโยบายให้นักวิจัยเอางานวิจัยทำให้เป็นธุรกิจนะคะ เราก็เริ่มพัฒนาบริษัทสตาร์ทอัพตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ ซึ่งในช่วงหนึ่งปีแรกเนี่ยก็เป็นการ scale up จากงานวิจัยในห้องปฏิบัติการในอุตสาหกรรมนะคะ เราก็มีการพัฒนาโปรตีนวัคซีนตัวอื่นๆมาอยู่แล้ว พอโควิดมาปุ๊บเนี่ยเราก็เลยมีความพร้อมในการพัฒนาการผลิตอยู่แล้วค่ะสำหรับตัวเองคิดว่ามันคงยากในแง่ของมุมนักวิชาการนักวิจัยนะคะ แต่เนื่องจากว่าเรามีทีมที่เข้มแข็งสำหรับ BAIYA เองอะค่ะ เรามีทีมที่มี ซี อี โอ ที่เข้าใจในแง่ของ business ยาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการทำงานร่วมกันในแง่ของมุมวิชาการมุมนักวิจัยกับมุม business model เนี่ยมันก็เลยทำได้ไม่ยากนัก แต่ถ้าจะบอกยากไหมมันมันคงยากอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าพอมันมีการจูนกันก็สามารถทำให้งานวิจัยมันออกมาเป็นในแง่ของธุรกิจได้ดีขึ้นค่ะ ถ้าถามตัวเองคิดว่าเริ่มต้นต้องเปลี่ยน mindset ก่อนนะคะ ถ้าเราปรับ mindset ของเราให้พยายามหาจุด business model ของงานวิจัยนั้นๆให้ได้ หาให้ได้ว่าใครคือลูกค้านะคะ อันนั้นน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เพราะว่าเมื่อเราหาได้ว่าว่าลูกค้าของเราเป็นใครอะค่ะ มันจะทำให้เราสามารถพัฒนางานวิจัยอันนี้ให้ตอบโจทย์ลูกค้าและทำให้เป็น business ได้ค่ะ เราอยากเป็นบริษัทที่มีความเข้มแข็งในแง่ของการพัฒนายาและก็วัคซีนชนิดใหม่ๆ ซึ่งมันน่าจะตอบโจทย์ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่ามีโรคต่างๆมากมายในประเทศเราใน region ของเราที่บริษัทยายักษ์ใหญ่เขาก็ไม่ได้สนใจ ถ้าเรามีความสามารถในการพัฒนายาตรงนี้ได้ค่ะ มันก็น่าจะเป็นความเข้มแข็งทางด้านสุขภาพของกับประเทศของประเทศเรา คือต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วตลาดใน เอเชียเนี่ยนะคะไม่ได้เล็กอย่างที่เราคิดมันใหญ่พอสมควรแล้ววันนี้บริษัทยายักษ์ใหญ่หลายบริษัทก็พยายามที่จะเข้ามาในตลาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับตัวเองเราไม่ได้มองว่าเราจะผลิตยาขึ้นมาขายแค่เมืองไทยไม่ใช่นะคะเรามองว่าเราต้องการเป็น global company เราอยากทำยาที่มันมีคุณภาพไม่ใช่แค่ยาที่ถูกเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการ partner strategic partner นะคะนักลงทุนที่มีความเข้าใจในอุตสาหกรรมนี้ที่จะสามารถทำให้เราโตไปได้ในระดับ global อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เรามองหาอยู่ในปัจจุบันค่ะอันดับแรกคือเราคงต้องมีความเชื่อในวิทยาศาสตร์นะคะอยากให้คนรุ่นใหม่เห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์แล้วก็เชื่อมั่นว่าเราจะสามารถทำได้ในประเทศนี้วันนี้ในประเทศหลายๆประเทศที่พัฒนาแล้วมีมี Deep Tech Startup เกิดขึ้นเยอะมากมีพื้นที่ให้คนที่เรียนวิทยาศาสตร์ทำงานเยอะมากสำหรับเราเองสำหรับ BAIYA ไฟโตฟาร์มเองเนี่ยเราอยากจะเป็นกระสุนนัดแรกที่ทำให้เห็นว่าเฮ้ยมันมันมีบริษัทที่สามารถพัฒนาเอางานวิทยาศาสตร์ออกมาขายให้ได้ และวันนี้ถ้ามันเกิด Ecosystem เกิดบริษัทแบบนี้เยอะขึ้นนะคะในอนาคตมันจะมีบริษัทที่ success อาจจะมี Deep Tech Unicorn ของประเทศไทยไม่จำเป็นต้องเป็นเราแต่มันคงเป็นสักบริษัทหนึ่งในประเทศและมันจะทำให้การที่เราใช้วิทยาศาสตร์มา drive ธุรกิจมันทำให้เกิดความเข้มแข็งทั้งในแง่ของวิทยาศาสตร์แล้วก็ในแง่เศรษฐกิจของประเทศนะคะ ก็อยากให้คนเห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์แล้วก็มั่นใจในงานวิทยาศาสตร์แค่เราปรับ mindset พัฒนาเอาในแง่ของธุรกิจเข้ามาร่วมกันถ้าเราทำเองไม่ได้เลยอะค่ะเราก็สามารถพยายามหา partner น่าจะเป็น key ในการทำให้ สำเร็จได้ค่ะ